มันดุนหลังสุดท้ายเนาะ เป็นจังไดบ้าง เป็นสิคือคือบ่หลัง อืมคือน้ำใสแท้ ป๊าด หลังสุดท้ายคืออยู่เนาะ
ค่ะ
โอ้
ปลาซิว
ปลาซิวงามๆหึขาดบ่เท่า
ขาดขาดขาด
ตุ่มขาดตุ่มขาด คือบ่ละเท่า คือเย็นสิลีแต่เนาะ อ๋อ
อืมพี่น้องปลาซิวโอ้
มันอยู่เนาะ เออคือเย็นสิลี คืออีบ่เท่า
โอ้เดี๋ยว
อ๋อ ที่ เอาไว้โดนบ่มันตาย บ่ดิ้นเลย
มันตายพี่น้อง
บ่ดิ้น เอาไว้เฮิงเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอา เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าจ้าที่เขามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางมื้อนี้สาวนางก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลงห้วยลงห้องคือเก่าจ้า มาหาใส่ตุ่มปลาซิวเนาะเหยื่อมื้อนี้ก็สิเป็นห้ำจ้ะ กับโครงไก่ ไปลุ้นไปชมน้ำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานบ่จ้าหาอยู่หากินมื้อนี้สิหมานบ่จ้า
หลังแรกครับพี่น้อง ใส่จมเลยบ่
ใส่จุ่มเลย หลังแรกจ้ะ สนางก็สิบ่ได้ใส่ให้เบิ่งเบิดคู่หลังจ้าก็สิใส่ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งจักสามสี่หลังเนาะมื้อนี้เอาตุ่มมาสิบสี่หลังจ้า ใส่ตุ่มพอเฮ็ดแห้งเฮ็ดกระด้างเนาะ พอเฮ็ดแห้งเฮ็ดขอนแห้งจ้า ก็สิเก็บไปไว้ซุปเนาะ ก็ยังซุปได้อยู่ ดอกงามๆเลย ใส่ตุ่มฮอดหลังสุดท้ายพอดีขึ้นมาฟังมาเพาะ เห็ดแห้งเนาะ ก็เลยเก็บเอาเห็ดแห้งไปฝากพี่ฝากน้องจ้ะ คันสิบ่เก็บออกนี่รอบต่อไปมันสิบ่ออกเด้ ต้องเก็บดอกเก่ามันออกเนาะ อืมแห้งแห้งแห้ง แห้งจนขอบ ขอตอนอ่อนด้วยนะ มันสิงาม มายามตุ่มกันเนาะ ยามหลังแหลก คือเย็นแท้ คือตายอยู่บ่เฒ่า คือมิดแท้ อู้
หลังแรกครับพี่น้อง
หลังแหลก มีอยู่เนาะ เป็น หลังแรก
หลังแรก
บ่ปานใดเนาะ สมพอบ่เห็นปลาแล่น
มาลุ้นหลังที่สองกัน
หลังที่สอง เย็นสิลีแท้เฒ่า
ว่าติล่ะ
เป็นแต่มีปลาอยู่บัดนี้ อืม มีอยู่แต่เป็นปลาซิวน้อยเนาะ
ซิวน้อย
พอดีก้อย พอดีก้อยเลย อืมไอ้กังเขาซะพอเพิ่นบ่อัน ปลาซิวเพิ่นบ่เข้า หลังที่สองเนาะ ปลาข่อกังเขา ปลาซิวเพิ่นบ่เข้า หลังที่สามเนาะ เย็นเลย บ่ดึกบ่ดิกเลยเฒ่าเอ้ย อืม ไหนเนาะ ปลาซิวน้อย พอดีก้อยเลย ปลาซิวเขาตัวงามอยู่ตัวละเฒ่า คือบ่ละเฒ่า คือเย็นสิลีแต่น้อ เอ้า
อืมพี่น้องปลาซิวโอ้
หมานอยู่เนาะ เออ ปลาซิวตัวงามอยู่เนาะ ปลาซิวขาวหมด
คือบ่
สีเย็นๆ อืม หมานอยู่จ้ะ อุ้ยมีปลาแต่ปลาซิวเขา หักโตบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเด้อตัวนี้มันออกกัน สิได้หยิบใหม่ ตัวงามอยู่เนาะ ปลาซิวเขา หลังนี้ถือแต่ปลาซิวเขาจ้ะพี่น้อง คือเย็นสิหลีจ้ะ คืออีบ่เฒ่า
โอ้เดี๋ยว
เอ้า นี่อี เอาไว้โดนบ่มันตาย บ่ดิ้นเลย
มันตายพี่น้อง
บ่ดิ เอาไว้เฮิงเนาะ ปลาซิว ไหนเนาะหลังนี้ ตาเบิ่นละเฒ่า เย็น เย็นสิดีเลย โอ้ย เย็นอีหลี บ่ถือเลยจ้ะพี่น้องหลังนี้ เย็นสิดีเฒ่าเอ้ย ปลาเนาะ เป็นมาสิ
น้ำใสจ่อยๆเลย
เย็นสิดี เย็นสวยบ่อยเลย อือฮึ หมานอยู่ตัวละเฒ่า แต่เป็นปลาซิวปังเนาะ อืม ตัวงามอยู่เนาะ แต่ว่าเป็นปลาซิวปังจ้ะ เอาไปเฮ็ดปลาแดก ปลาหน่อยแซ่บจ้ะ ปลาน้ำห้วยน้ำหองเนาะ หน้านี้สิมันดีจ้ะปลาซิวน้อย คือบ่เฒ่า น้ำคือใสแต่ อือฮึ ปลาซิวน้อย
ไปซื้อหน่อย
มีแต่ปลาน้อยมื้อนี้ บ่มีปลาใหญ่เลย มื้อนี้บ่ค่อยถืกปานใดเนาะ จมคักแท้น้อ เย็นสิหลีเลย คือบ่มีปลาเลยน้อ
บ่เข้าหลังนี่
บ่หลายเนาะ
บ่หลายเนาะ
ถืกบ่หลาย ก็เป็นปลาซิวน้อย ใส่ไปโดนเนาะมันตายมันบ่ดี เย็นสิลีเขาปลาซิวเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นปลาซิวล้วนๆเนาะ ปูก็บ่ได้ไอ้กังก็บ่ได้ ปลาผู้ดีหมกจ้ะ ตัวงามอยู่เนาะ เห็นไอ้กังอยู่นอนอยู่เนาะโอ้ย อยู่นอกเขา เขาอยู่นอกตุ อืมเขาเลย ปูตัวนั้น มันนี่คือเป็นต่างเลย ไอ้เกมตัวนึง <laughs> หลังนี้บ่มา มันดุนหลังสุดท้ายเนาะ เป็นจังไดบ้าง เป็นสิคือคือบ่หลัง คือน้ำใสแท้ ป๊าด หลังสุดท้ายคืออยู่เนาะ
ขาด
โอ้
ปลาซิว
ปลาซิวงามๆขาดบ่เท่า
ขาดขาดขาด
ตุ่มขาดตุ่มขาดสุดท้ายเนี่ยแต่ปลาซิวหน่อย ปลาซิวเขา เป็นตะมุกแสบเนาะ ก็หอดเวลาเดินทางกลับบ้านเลยเนาะจ้า มาสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ามื้อนี้ก็ได้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าได้เครื่องกระติกน้ำอยู่จ้า แต่ว่าเป็นปลาซิวจ้ามื้อนี้เป็นปลาซิวเขาปลาซิวน้อยจ้าส่วนหลาย คันมักคลิปนี้ เดี๋ยวเถาๆจ้าหอดเวลาเดินทางกลับบ้านมาสรุปยอดใดยอดหมานจ้ามื้อนี้มื้อนี้ก็ลงหวยลงห้องจ้าก็ได้เป็นปลาซิวน้อยปลาซิวเขาจ้าปลาพอดีหมูอยู่จ้าก็ได้เป็นเครื่องกระติกน้ำจ้าแต่มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกับสองเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สาวนางก็บ่มีหยังหลายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้า